โรงเรียนบ้านกุดแข้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 136 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน 8 ห้องเรียน โดยมีนายวิพัฒน์บัวชู เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านกุดแข้ ได้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5Q Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร และมีการประเมินตนเองตามสภาพจริง ระบุระดับคุณภาพ พร้อมทั้งกำหนดสัญลักษณ์ในการแสดงออกถึงระดับคุณภาพแต่ละด้าน สัญลักษณ์ที่ใช้เป็นรูปหน้ายิ้ม สีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีขาว ตามระดับคุณภาพ ติดไว้หน้าชั้นเรียนเพื่อเป็นการรักษาคุณภาพ และเป็นการกระตุ้นให้มีการพัฒนาต่อไป ผลการประเมินตนเอง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5Q Model ของโรงเรียนบ้านกุดแข้ ดังนี้ 1. ห้องเรียนคุณภาพ จากการประเมินตนเองระดับปฐมวัย ได้คะแนนเฉลี่ย75%อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ห้องเรียนปฐมวัยโรงเรียนบ้านกุดแข้ มีพื้น ผนัง กระดาน สะอาด โต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบ ประตูหน้าต่าง พื้นผนังมีความแข็งแรง บรรยากาศปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก และมีแสงสว่างเพียงพอ มีการจัดสื่อ องค์ความรู้ มุมประสบการณ์ มากกว่า 3 กลุ่มสาระ มีโต๊ะเก้าอี้ครูและนักเรียน ครบตามจำนวน มีกระดานดำ พัดลม โทรทัศน์ และคอมพิวเตอร์ ใช้เป็นสื่อจัดการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษาได้คะแนนเฉลี่ย 67.14% อยู่ในระดับคุณภาพดี ห้องเรียนประถมศึกษา มีพื้น ผนัง กระดาน สะอาด ประตูหน้าต่างมีความแข็งแรง บรรยากาศปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก จัดตกแต่งสื่อ องค์ความรู้ มุมประสบการณ์ มากกว่า 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีโต๊ะเก้าอี้ครู โต๊ะเก้าอี้นักเรียน ครบตามจำนวน มีกระดานดำ มีพัดลม โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ที่พร้อมใช้งานในการจัดการเรียนการสอนในบางห้องเรียน 2. ครูคุณภาพ จากการประเมินตนเองได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 66.66 อยู่ในระดับคุณภาพดี ครูมีการพัฒนาตนเองแบบออนไซต์หรือออนไลน์มากกว่าภาคเรียนละ 2 ครั้ง มีชั่วโมง PLC มากกว่า 15 ชั่วโมงต่อภาคเรียน มีโครงสร้างรายวิชาครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วัดผลประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย รู้จักนักเรียนรายบุคคล คัดกรองนักเรียนทุกปีการศึกษา 3. ผู้บริหารคุณภาพ จากการประเมินตนเองได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 81.96 อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนดำเนินงานตามนโยบาย ทั้งในระดับเขตพื้นที่ครบถ้วน และระดับสพฐ.บางส่วนที่เกี่ยวข้องและต่อเนื่อง จัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบพระราชบัญญัติและระเบียบที่เกี่ยวข้อง เป็นปัจจุบัน และใช้งบประมาณอย่างประหยัดและคุ้มค่า ประสานสัมพันธ์ความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่น เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และโรงเรียนในเครือข่าย 4. สถานศึกษาคุณภาพ จากการประเมินตนเองได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 91.96 อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม จากการประเมินภาพรวมบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน สถานที่ สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ร่มรื่น สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ อาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ และบริเวณโรงเรียนมีความปลอดภัย มีการดำเนินการตามระเบียบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมีการรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด นำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เก็บข้อมูลเพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน ส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ไม่มีสิ่งเสพติด และอบายมุข มีการทำข้อตกลงกับผู้ปกครอง ประชุมผู้ปกครอง ตั้งกลุ่มไลน์ชั้นเรียน และประชาสัมพันธ์ผลงานทุกเดือน 5. ผู้เรียนคุณภาพ 5.1 ผู้เรียนระดับปฐมวัย จากการประเมินตนเองได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 75 อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก เด็กมากกว่าร้อยละ 80 มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ประสานสัมพันธ์กัน กล้าพูด กล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง มุ่งมั่น ตั้งใจ ขยัน อดทน สนใจ มีความสุขในการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น เด็กช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ สามารถสนทนาโต้ตอบ เล่าเรื่อง ให้ผู้อื่นเข้าใจ แก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย และมีความสนใจเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว 5.2 ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการประเมินตนเองได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 65.47 อยู่ในระดับคุณภาพดี ผู้เรียนมากกว่าร้อยละ 60 มีระเบียบ วินัย และมีความรับผิดชอบในตนเองและผู้อื่น สะอาดและมีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกาย ตามเกณฑ์ที่กรมอนามัยกำหนด มีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสารได้ถูกต้อง ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้อย่างมีประโยชน์และปลอดภัย มีความสามารถด้านทักษะชีวิตตามสมรรถนะ 5 ประการ มีความสามารถด้านทักษะอาชีพ ดนตรี กีฬา และศิลปะ อย่างน้อย 1 ด้าน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับ 3 ขึ้นไป มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5Q Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โรงเรียนบ้านกุดแข้ ได้มีการพัฒนาในทุกๆด้าน โดยได้นำเอาข้อเสนอแนะจากการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานครั้งที่แล้ว มาปรับปรุง แก้ไข พัฒนา เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพ และการพัฒนาให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป